อืม
ไม่รู้เลย มันรู้เอ้ย
อ่าอาจารย์จันก็ติดเด้อกันเนี่ย ยะถาวาริวังอาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังอัมหากังกิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิจิตังปฏิตังมะมาคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยะถา
ปิติโย
เววัจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเมภวะตุอันตรายโย สุขีที
อายุโก
ภเวอภิวาทนาสีลิสเนจังมุตตาปจายโน จัต
ตา
โร ธรรมา วาทานติอายุวันโน สุขัง ภาลันติอาคโตเวปัสสันนานังอาคังธัมมัง
วิชา
นาตังอาเคพุทเทปัสสันนานังทักขิเนเยอนุ
ตาเร
อาเคธัมเมปัสสันนานังวิราโคปัสเมสุเท
อาเท
สังเทปัสสันนานังปุญญาเขเตอนุ
ตาเร
อาคาสมิงทานังทัตตังอาคังปุญญังปวัตติอา
ทัง
อายุจวันโนจยโสกิติสุขังพลังอาคาสทัง
ธ
เมธาวิอาคธรรมสมาธิโต
เทวโกโต
มโน วาอาคาปะโตปโมทติ สีอาทาติเมอากาติเมยาติเมตา
สขาจะเม
เปตานังทาขินังทาชาปุเพกตมโนสรังนาติรุนังวาโสโกวายารัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัต
ทา ย
เอวังติทันติยาตโยอายัญจะโคทาขินาทินนาสังฆัมปิสุปฏิ
ทิกาติ
กราตังหิตายาสถานังโสอุปกา โสยาติธรรมโมจายังนิทัส
โต
เปตานะพุทธาจักตาอุลารัง
พลัน
จะภิกขุนมโนปเทนังอัมเหหิปุญญังปัสสุตัง
อานา
ปะกันติมยาปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ
แผ่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ